สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ยังติดตามดู story แก๊งอย่างต่อเนื่องเนาะสำหรับ story นี้ก็เป็น story ของ DW ดูไว้อีกแล้วนะผมก็ก่อนหน้านี้ก็พูดถึง story ที่เพิ่งจบไปของดูไว้เนาะ ที่เจอกับ เอ็ม เอ็ม Miss Mai แล้วก็ถูกส่งให้มาเล่นใน Watch Multiverse ด้วยสาเหตุที่ว่าเล่นเกินมูลค่าความเสียหายไปเยอะเกินนะผมเลยถูกส่งมาอยู่ Multiverse เนี่ยระยะเวลาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สาม เดือนนะผมแล้วก็หลังจากที่ดูไว้นะผมลงมา Multiverse ไม่ถึงวันเท่านั้นเองก็มี story เกิดขึ้นแล้วนะผมกับแก๊งที่อยู่ในวัน Multiverse นะผมก็คือแก๊งโอรสสูตรดำที่อยู่ Multiverse นั่นเองเนาะก็ต้องบอกกันว่าใน Multiverse เนี่ยดูไว้เนี่ยจะไม่ได้อาวุธมาด้วยนะผมก็คือมาตัวเปล่าเลย แต่ว่าจะได้เงินทำแก๊งอยู่ประมาณ ไม่แน่ใจนะว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย เอ็ม นะผมก็ใน Multiverse นะผมจะไม่มีสภาเหมือนใน Watch นะผมก็คือแบบเป็นกันแบบเต็มที่เลยไม่มีกฎ แต่ว่าเขาบอกว่ามีสภาแก๊ง ซึ่งสภาแก๊งอารมณ์มันก็น่าจะเหมือนกับอ่าถ้าใน fam ก็อย่าง เจ็ด บาทใช่ไหมที่เขาจะให้แบบแต่ละแก๊งเนี่ยส่งตัวแทนมาเป็นเหมือนกับสภาไว้แบบคุยตกลงเจรจากันอะไรแบบเนี้ยผมว่าน่าจะอารมณ์ประมาณนั้นนะผมแล้วก็เจอโอรสในครั้งเนี้ยนะผมดูไว้ก็ได้ขึ้นอาวุธไปเล่นนะผมแต่ว่าอาวุธเนี่ยก็มีไม่ไม่ครบคนหรอกครับก็ประมาณ สิบ กว่าชิ้น แต่ว่าเล่นกับโอรสเนี่ยซึ่งเป็นแก๊งที่อยู่ที่นี่มาก่อนนะผมก็อาวุธเยอะกว่าอยู่แล้วนะผมแล้วก็มีไฟที่เกิดขึ้นกันแล้วบัฟกันแบบสุดมีย้ำอาวุธกันด้วยนะผมแล้วก็เกินคาดเนาะเกินคาดจากที่ผมดูก็คือดูไว้เนี่ยสามารถที่จะเอาชนะไปได้ หลายๆไฟเลยนะผมแล้วก็ย้ำอาวุธโอรสไปด้วยแบบสี่ชิ้นนะผมโหเป็นอะไรที่แบบเกินความคาดหมายเนาะเพราะว่าแก๊งเพิ่งมาแล้วก็อาวุธไม่ครบด้วยนะผมแต่ว่าชนกับแก๊งที่อยู่มาก่อน แล้วก็ชนะด้วยเนี่ยโหเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าน่าติดตามแล้วก็แก๊งอื่นๆเนี่ยต้องบอกเลยนะ มีผวากันเหมือนกัน เพราะว่าดูไว้มาเนี่ยก็ต้องอัพตัวเองขึ้นไปนะผมเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมดีกว่าไฟที่เกิดขึ้นระหว่างดูไว้กับโอรสนะผมไปชมกันเลย
โจ๊กที่พะโล้โจ๊กที่พะโล้ ไอ้โจ๊กที่พะโล้อยู่ไหนไอ้สัตว์ไอ้โจ๊กที่พะโล้มันอยู่ไหน มันนั่งคันไหนไอ้สัตว์โจ๊กที่พะโล้เนี่ย ไอ้โจ๊กที่พะโล้พวกมึงอะอยู่ไหนไอ้สัตว์คันไหนกูถาม ไอ้เหี้ยโจ๊กที่พะโล้พวกมึงอะอยู่ฝั่งไหนไอ้สัตว์คันไหน
คันไหนเหี้ยอะไรมึง
แล้วเสียงดังเหี้ยอะไรมึง
เออไอ้เหี้ยโจ๊กที่พะโล้อยู่ไหน อยู่ไหนออกดิออกดิเอาออกดิมึงออกดิ
กูถามไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ย
เอารถพังแล้ว พังแล้วพังแล้ว เฮ้ยรถพังไม่ลงเหรอรถพังไม่ลงเหรอ ควาย
เป็นเหี้ยอะไร ควายโนเนมเนี่ยเหรอ
ควาย ควาย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมันมั่วแล้วมันมั่วค่อยๆเล่น
ครับพี่พีเตอร์เฟลโอเคครับพี่ ไอโจมึงบัตรหายได้โจ โจมึงอยู่ไหน น้องเฉินมานี่น้องน้องเฉินมัน
เฉินเหี้ยอะไร
พูดเหี้ยอะไรรถรถรถ
อุ้ย
ดูไว้บทแน่
ข่วยเอ้ยภาพไม่ตรง
ดูไว้บทแน่
อะไรเหี้ยโง่
เย็ดแม่เอ้ย
ไอ้นี่เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยนี่ฟรีนะมึง
ไอ้เหี้ย เอ็น ที อาร์ ไม่ใช่ เอ็น อาร์ อี อาร์ เอ็น ที อาร์ ไม่ใช่เอา
แล้วเป็นเหี้ยบอกไว้บอกไว้
ทำไมอ่ะไม่ใช่ เอ็น ที อาร์
ขึ้นได้อะไรครับขึ้นได้อะไรเฮ้ย
เหี้ยทุเรศ เหี้ยทุเรศไอ้ควายเหี้ยแกทุเรศเหี้ยแกอะไรกับยืนไปไหนแซมแซมตรงนี้แซมขึ้นมาก่อนแซม ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เอาสวยกูบอกไป
น้องแซมจัดให้น้องแซมจัดให้น้องแซมจัดให้
ตรงนี้แซมตรงนี้ตรงนี้ลงไปชุบน้องชาย ถ้ามึงเห็นมึงไอ้แซมมึงอยู่ไหนมึงฟังนะ
มึงชุบมึงชุบ อุ้มมันนะอุ้มมันนะกูไปก่อนนะ
ไอ้แซมมึงฟังนะถ้าเพื่อนตายมึงลงไปมึงลงไปแล้วมึงกลับมาชุบตรงนี้ เฮ้ย ไปนะนี่แซม
สวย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 แซมสวย
แซมขึ้นมา สดพี่เฉินพี่
มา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 ชุบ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 
อุ้ยอย่าชนอย่าชนพี่ใจเย็น
โอ้ยเฮียเกือบตายสัตว์
โจยอุ้มหายแน่เออเดี๋ยวกูลงไปแทนมึงขึ้นมาก่อน เล่ไอ้ควายพี่ปัญญาหรอก ทุเรศ
ทำเหี้ยอะไรกูได้โง่ทำเหี้ยอะไรกูได้โง่
ทำเหี้ยอะไร
ทำเหี้ยอะไรได้ไอ้เหี้ยปากฉลามเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรโง่ปากฉลามเหี้ยอะไรภาพอย่างโง่เลยเหี้ย
สภาพไอ้ควายกระจอกไอ้สัตว์ สภาพไอ้เหี้ย
โจไปได้ก่อน
เฮ้ยไหวเขาก็เคลียร์กลับมาได้
ชุบแล้วชุบแล้วคนนี้ชุบแล้ว ชุบแล้ว
สภาพไอ้สัตว์
อะไรมึงช่วยเพื่อนนก มึงอุ้มไปเลยมึงอุ้มไปเลยเดี๋ยวกูจัดการให้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้โง่เหี้ยสภาพไหนไหนไหนไม่เห็นออกเลยเหี้ยปากฉลามเหี้ยอะไรไม่เห็นออกเลยเหี้ยไอ้โง่ถือปากหรือถือมือ
โจ เย็ดแม่จับกูตลอดเวลาตัวติดอย่างไวถึงตัวอย่างไวถึงตัวอย่างไวน้องกูปลดลบขึ้นรถไปแล้วครับน้องกู โคตรผิวน้องกูโคตรผิว
ไอ้ควายกระจอก
เฮ้ยเย็ดแม่มันจะหมดแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย
ไปเลยเจ้า
เฮ้ยมันจะหมดแล้วเนี่ย
ไปไหนไปไหนควายไปไหน ไอ้โจน้องพี่อยู่ไหนวะไอ้โจน้องพี่อยู่ไหนวะ
รถเพื่อนได้ดิ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
กูไม่ตาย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 มึงชุบเพื่อนเยอะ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 
โง่โง่เหี้ย
เราไหวเราไหวเราไหวนะเราไหวนะเราไหวนะ เราไหวเราไหวเราไหว
มึงไอ้เหี้ยรถแกกระจอก
โง่มากโง่โง่ ต่อยให้ต่อยให้ต่อยให้แทงเลย
ไป
ควายก็ตาย
ไปไหนไปเหี้ยอะไร เหี้ยเหี้ย เพื่อนไปดิเพื่อน ไป ตัวกูดิเหี้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอาอย่าควายอ่ะ อย่าควายอ่ะอย่าควายอ่ะ
ชุบเพื่อนหน่อยพี่ตรงนี้ตรงนี้ชุบเพื่อนหน่อย
เหี้ยอะไรสัตว์ฮะ
อะไรมึงพี่ตรงนี้ตรงนี้
ดังใช่ป่ะเสียงดังใช่ไหมไอ้สัตว์ฮะฮัลโหล
ชุบเพื่อนพี่ตรงนี้
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย สวยเลยไง
อะไรอยู่พี่
ไป
นี่มานี่มานี่
เฮ้ยพี่ปิดตัวชุบหน่อยพี่ไปปิดตัวชุบกันหน่อย
เสียงไปไหนหมดไอ้เหี้ยเสียงไปไหนหมด
แหกเป็นปะวะ
เอาเดี๋ยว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 
เอา
เอาเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยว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 มึงเหลือตัวเดียวเลยควายมึงเหลือตัวเดียวแล้วมึงใจห้าหมดเลยโง่ มึงไปไหนอ่ะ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 เล่นอย่างกากไอ้ควายเล่นอย่างกาก เล่นอย่างกากไอ้ควาย มันจะหมดเลยควายมันจะหมดเลยโง่
มึงเสียงดังดิสัตว์เหี้ยอะไร
ไปไหนเลยควาย
มาตัวชุบหน่อย
ไม่ติดวะ
มันมาเล่น
เหี้ย
อะไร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  เพื่อนมึงตายหมดแล้วไอ้ควายเพื่อนมึงตายหมดแล้วไอ้เหี้ยโง่ ไอ้เหี้ยโง่
โอกาสมึงหนีขึ้นรถได้คว ควาย
เอ๊ะครับพี่
คนคนใจเย็น
ถีบให้ครับ
ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป
โง่ไอ้ควาย
โง่จัดเหี้ย
เอามาไหนหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยโจบไม่ไม่ต้องเผลอไม่ต้องโฉบโจเผลอไม่ต้องโฉบ เอาตายหมดเอาเหี้ยตายหมด
พอพอพอตบไปรวมเอาตบไปรวมพอพอ
เฮ้ยเฮ้ยฟัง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 ทางนี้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 สบายฟัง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 ไม่มึงมึงสงบสติอารมณ์ก่อนเพื่อนทีนี้เอาเอาเนี้ยมึงเอาศพอะแยกไปหาคนมีอาวุธให้คนมีอาวุธค่อยๆปล้นของมันออกเร็ว
มากี่เดือนไอ้สัตว์กูมาสองวันตบพวกมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยตาย
ตบซ้ำอีก
ๆไม่ไม่ฟังก่อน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 ปล้นแล้วอ่ะมึงเอาขึ้นไปอยู่ตรงขอบบนปล้นแล้วเอาขึ้นไปตรงขอบบนปล้นแล้วขึ้นขอบบนปล้นแล้วขึ้นขอบบน
ผมผมเหลืออยู่ผมเหลืออยู่
ข้างบนฟังนะฟังกู ไอ้เซเว่นลมไหนไอ้เซเว่นลมไหน ยี่โง่ ก็ครับคุณผู้หญิง ยี่โง่ยี่ขยะอ่ะรถพังยี่โง่
ชุบจอด
ค่อยๆเล่นค่อยๆชุบ กูไต่กูไต่กูไต่
นี่ตีให้ดูน้องตีให้ดู
มานี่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 
ตีให้ดูนี่ตีให้ดู แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อีนี่มานี่มึงนี่อีนี่อีนี่มานี่ อีนี่มานี่ อีนี่ตายซะอีสัตว์ เฮียอีโง่
ไม่พี่ชุบไปชุบไปชุบไป
เออชุบด้วยกู
อีอีโง่อีเสี่ยวเฮีย
ไม่งั้นต้องเพื่อนโดนโดนหมดเลยถูกป่ะ
ใครอยู่มึงต้องหาไปเรื่องต้องหาไปเรื่องใครอยู่
เฮ้ยตอนนึงไอ้เฮียนี่บ้านที่ขายปูนกู
อ่าไอ้เฮียนี่ไงไอ้ไอเดนเจอรัสไง
โทนายนายนายจะอุ้มไอ้เฮียนี่ป่ะ
ไม่ต้องกลัวกูไหวเพื่อนกูไหวไปเอามันเลย
พวกมัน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 ได้เพื่อนแล้ว
เอาดิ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 
ได้เพื่อนแล้ว
เอามัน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 
เฮเวเฮเวเฮเวทางของเมืองตรงนี้ตรงตรงที่จกปูนสองกองอ่ะ ทางจกปูนสองกองเออดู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 เกียร์เด่นเกียร์เด่น ลองนะ
อืม
โง่
โง่หนึ่ง โง่อีกหนึ่ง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 
เกมมาขวามือเกมขวามือสุดเลย
เออกูรออยู่กูรออยู่กูกูตามอยู่กูตามอยู่ กูตามอยู่กูตามอยู่
ไหนไปไหนไปไหน
แล้วเพื่อนมึงล้มหมดแล้วเพื่อนมึงล้มหมดแล้วเพื่อนมึงล้มหมดแล้ว
ใส่ดิ
ตีดิน้องตีดิน้องตีดิน้อง
ตันนะหนีตันนะ
ให้อยู่กลาง
มึงโดนสนามแชมป์ต่อยแล้วมึงหวั่นอ่ะน้อง ตีดิน้องตีดิน้อง
ตาย มาถอยถอยถอย
ตีดิควาย
มึงเอาเหี้ยไหนอุ้ยกูตาย
หลบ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 โจหลบโจหลบพี่ชุบให้
เหี้ยขับอย่างโง่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เหี้ยรถอ่ะไอ้เหี้ยขับให้มันนานๆหน่อยว่ะ
ไม้ดาเมจไม้ดาเมจไม้ดาเมจ
แป๊บเดียว
ไม้ดาเมจเข้ามา
ไม้ดาเมจเลย เหี้ยตรงแอคแน่
โก้นะ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
มีเหี้ยอะไรบ้างมีเหี้ยอะไรบ้าง
เหี้ยเสี่ยวเหี้ยเสี่ยวเหี้ยเหี้ยเสี่ยว
จบไม่ต้องมาขอจบ
เหี้ยเสี่ยว
จริงป่ะ
ไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ยโอ้โดนกูตีตายหมดโคตรเสี่ยวโอ้ยพกโทรศัพท์เครื่อง
ขึ้นนะถามกูน่าขึ้นนะน่าขึ้นนะน่าขึ้นนะเอาบัตรเปล่านำบัตรเปล่านำที่เหลือมาฟังฟังฟังกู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 พุ่งขึ้นไปถึงปุ๊บพอถึงปากทางพุ่งขึ้นปุ๊บมึงกดสไลด์มันจะพูดออกไปเลย
ฮัลโหลตัวนี้ปาก
มีสไลด์นะมีรอแล้วมีรอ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 มีมาเอาเอา
ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดที่อะไรมึง
ไม่เอาครับเอาเอาไม่เอาสไลด์สไลด์
เดี๋ยวกูบ้าเดี๋ยวกูบ้า
ไปไป
กูซื้อเวลาให้ขึ้นมากูซื้อเวลาให้
ควายไอ้โง่
ไปไปอะไรแทงพูดเองด้วยเหรอเมื่อกี้แทงพูดเองด้วยเหรอ
จัดครับกระจอก
มานี่มานี่
กระจอกจัดครับมึง
กูจิ้มได้
easy จัดอ่ะ
เหี้ยบ้าเปล่า
มันหนี
ไปหมดหมด
easy จัด
หมด
จริง
หมด
โง่จัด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 มึงฟังกูมึงฟังกูพุ่งฟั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 งตอนนี้ไอ้คุณไอ้คุณจับศพไม่มีบูจะไม่เอ่อไม่มีบูคือไม้ใบพลูปืน แล้วก็ตอนนี้เรามีปากฉลามไม่มีบู ต้องรีบห่อต้องรีบห่อ
ไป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 
เฮ้ยตัวนี้ไม่มีบูตัวนี้ไม่มีบู
ไม่บูเหรอ
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
เอาแม่งไว้ให้หมดเลยพี่
เอาสวยดิไอ้สัตว์
เอาไปเอาไป
เฮ้ยเช็คศพเช็คศพหน่อยไม่มีบูเช็คศพหน่อย
ถอยถอยถอย
เคสอื่นเอง
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้มีบูตัวนี้มีบูเอาไปอุ้มหลอกได้
สลับกัน
ตัวนี้มีบูตัวทองถีมีปะ
พี่พี่เอาไป
ไม่มีบูเยอะนะพี่พี่ไม่มีบูเยอะนะฟังนะ
อันนี้ไม่มีอาวุธอันนี้ไม่มีอาวุธ
กูรีบลงแล้วไอ้เหี้ยรอไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เร็วเร็วเร็วไวหน่อย
ฟังกูก่อนเฮ้ยเงียบก่อน
มานี่มานี่มา
ตำรวจดักอยู่กลางสี่แยกเพราะฉะนั้นมึงทำอะไรรีบทำ
เฮ้ยมึงเอาศพมึงเอามึงเอาศพไม่มีอาวุธไปอุ้มล่อตำรวจก็ได้นะ
เอาศพเอาศพไม่มี
มึงเอาศพไม่มีอาวุธไปอุ้มล่อตำรวจไปอุ้มล่อตำรวจดิ
เอาศพให้พี่เอาศพให้พี่อาวุธมานี่มาศพให้พี่อาวุธมานี่มานี่มานี่
อยู่กับผมอยู่กับผมอีนี่
แกวางวางเออวาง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 พี่ไปกับมินให้พี่ไปกับมินให้
เราเราเราเคนย้ำต้าเราเคนย้ำต้า
ให้ให้ดูก็ได้ให้ดูก็ได้
เดี๋ยวรอให้ครับ
มิดมิดอยู่ไหนวะมิดมิด
นี่นี่นี่คันดำคันดำ
เฮ้ยคันละศพนะคันละศพ
คาราศพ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 
คุยกัน
มิดรอตำรวจเฮ้ยรอก่อนรอพี่รอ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 ก่อนพี่รอก่อน
มีศพเอาศพไปด้วย
ตอนนี้มีตอนนี้มีตอนนี้บูตอนนี้บู
ไม่ให้ครับหมอไปเลยครับหมอ
พวกมึงเตรียมตัวขึ้นรถกูจะรอให้เตรียมตัวขึ้นรถกูจะรอให้
ตัวไม่มีอยู่ไหน
ไม่ศพไม่ศพพี่หลงหายไปไหนอ่ะตัวไม่มีบูอ่ะ
ใครมันหยิบมั่ววะ
ไม่ใครหยิบศพมั่วไปเฮ้ย
หลอกบ้านนี่หรอ
เงียบก่อนเงียบก่อนใจเย็นใจเย็นฟังก่อนใจเย็น
ครับผมก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปที่มาให้เพื่อนได้ชมก็ fight แรกเนี่ยจากที่ดูเนี่ยก็โอรสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดูไว้ก็ใช้ต้องบอกว่า skill play เลย skill play ทรัพยากรอาจจะตามแต่ว่าด้วยผู้เล่นของดูไว้เองเนี่ยมีประสบการณ์โชกโชนอยู่แล้ว แล้วก็อยู่วัดหลักมาเนี่ยเจอแต่แก๊งแข็งๆมาทั้งนั้นอ่ะแล้วผม skill play ผู้เล่นแต่ละคนก็สุดทั้งนั้นแล้วผมก็สามารถเอาชนะโอรสไปได้ใน fight ต่อๆมา แล้วก็ย้ำอาวุธโอรสด้วยนะผมโหเป็นอะไรที่หนักจริงๆสำหรับโอรสไม่เจอกับดูไว้ แล้วก็รวมถึงแก๊งอื่นๆด้วยนะ ว่าถ้าเจอกับดูไว้เนี่ยจะรับมือยังไงนะผมจากที่ผมเห็นแก๊งก็จะมีเรวิสอ่าเป็นหนึ่งแก๊งที่น่าจะอยู่ระดับบนๆ รวมถึงโอรสพวกแก๊งพวกเนี้ยนะก็อยู่หัวหัวของ Multiverse นะผมเดี๋ยวยังไงถ้ามี story ต่อเนื่องยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ